คบคนก็ดูหน้า ซื้อผ้าก็ดูเนื้ออยู่แล้ว เมื่อวานแม่ ซื้อของเราไป ราคา เราขายให้เท่าทุน เอาของแถมอะเอาของแถมก็ไม่ว่ากัน อยากได้ เอาไปแล้ว จะเอามาเปลี่ยนอีก นี่เปลี่ยนนะ ซื้อของ100เดียวนะคะ เปลี่ยนมาฉกนี่แหวนวงนี้ ราคาแลกมา 1,000 ซื้อของ100จะเอาของแถมราคา 1,000 เห็นเข้าพอดี เราก็บอกไม่ได้ไม่ได้ แม่ ใครจะไม่โมโหเป็นธรรมดา แต่เราจะให้ความโมโหนี่เกาะอยู่ในใจเรานานไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้และต้องแปลง ดับอารมณ์ที่มันขุ่นมัว ก็ลงไปเดินไปดูเนื้อผ้าซะดูผ้า ก็คบคนมาดูต้องดูหน้าไงซื้อเสื้อผ้าเราก็ต้องดูเนื้อไปถูกใจเสื้อมือสองนี่ตัวนี้เข้า เดี๋ยวซักแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นชุดที่ไม่ต้องนุ่งกางเกง รู้ไหมรู้ไหมใส่อย่างเงี้ยสบายยังไงเวลาผู้หญิงเนี่ยเวลานุ่งกางเกงนี่นะกางเกงนี่มันมีปัญหาอะไร เราก็จะหาชุดที่มันยาวหน่อย จะได้ไม่ต้องนุ่งกางเกง แล้วอันนี้เนื้อผ้านี่บาง คือจริงๆมันอยู่ในห้องแอร์มันจะมีความหนาวหน่อยแต่ออกมาข้างนอกร้อน แต่ผ้าอย่างเงี้ยนะมันคล้ายๆว่า เนื้อผ้าดีนะเนี่ย คล้ายๆว่าเวลาต้องการให้มันอุ่นมันอุ่นได้ แต่สมมติอยู่ในที่ร้อนมันก็ไม่หนาจนเราร้อนและต้องมาเหงื่อไหลใครย้อยถูกใจ ดูเนื้อผ้าแล้วต่อไป เราก็ ต้องระวังคนประเภท ที่ จะเอาเปรียบคนให้ได้มากที่สุด แล้วก็ มีมากเสียด้วย โดยเฉพาะ คนซื้อ เรียกว่าสุดยอด เราก็สุดยอดเหมือนกัน เราก็ดีใจนะ ที่ ดับอารมณ์ให้ได้ คุณมัวนานไม่ได้ เราก็ต้อง แก้ไขตัวเราเอง ไม่ใช่ไปแก้คนอื่นเขาอ่ะแก้โดย ถูกใจแล้ว ได้เสื้อตัวนี้มันเหมาะอย่างไร แขนมันต้องยาวหน่อยเพราะบางทีมันอยู่ในห้องแอร์หนาวแขน นี่แล้วก็ เสื้อผ้านี่นะ เวลาซื้อดูรูดซิป ซิป สะดวก เดี๋ยวจะรูดให้ดู อ่ะ ดูการรูดซิปปื๊ดปื๊ดนี่ปื๊ด ซิปต้องดีและ ก็ต้องเหมาะกับร่างกายตัวเองก็คือว่าเราจะท้วมๆใช่ไหมเราไปใส่เสื้อผ้าที่มันหนาเถอะทะมันก็ยิ่งอ้วนกันไปใหญ่ จริงๆแล้วบางที เวลามัน ขุ่นมัว ตั้งใจจะ แทบไม่อยากจะไปขายของด้วยซ้ำแต่ใจมันต้องสู้ มันเหมือนเปิดโอกาสให้ตัวเอง มัน หวังว่า จะขายได้ อันนี้ตั้งความหวังแต่ถ้าขายไม่ได้ เราก็ อย่าได้ท้อแท้ เราก็คิดเสียว่า ไปหาประสบการณ์ ประสบการณ์ที่มันต้อง เรียนรู้จนกระทั่ง ดับ สิ้น